สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะมีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าสำหรับใครที่รอ Isuzu ตัว Stealth นะคะคันนี้คุ้มมากๆนะคะ ใครที่หาอยู่รุ่นนี้ที่จะแนะนำนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี 2018 นะคะ Isuzu D'max 1.9Z ตัว Stealth นะคะโฉมปี 18 เกียร์แมนนวล 4 ประตูสีขาวมุกนะคะ ในราคา 675,000 บาท แล้วที่สำคัญนะคะ หายากมากๆ เพราะว่าไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์วิ่ง 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถใช้งานน้อย มือเดียว แล้วที่สำคัญนะคะ ไมล์ 19,000 เนี่ยหายากมากๆนะคะ นานๆจะเข้ามา ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาด่วนๆเลยก่อนที่รถจะติดจองนะคะ แล้วก็รุ่นนี้สวยจริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถกันเลยนะคะว่าสำหรับคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ running light ไฟตัดหมอก กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ มีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางสีแดงสวยโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะของตัว Stealth สีขาวมุกเดิมๆทั้งคันนะคะ มาพร้อมแม็กอลลอยขอบ 18 นี่ รับรองมาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอน ตัว Hi-lander นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์มมาพร้อมรอบคันนะคะ รถทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาดูรถจริงและทดลองขับได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็นสีทูโทนนะคะ ได้คอนโซลสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ แล้วก็เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆแท้โรงงานเลยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำ แล้วก็ข้อดีของเบาะผ้าจะนั่งสบายนะคะคลายความร้อนได้ดีนี่แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้เปิดมากลิ่นใหม่ของรถใหม่ยังอยู่นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้นะคะ ก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนบลูทูธได้หมด เกียร์แมนนวลมาพร้อมแอร์อนาล็อกนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแท้โรงงาน ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมด นี่ โอ้โหกลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ เหมือนได้รถใหม่เลย ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ สีขาวมุกนะคะ รถน่าใช้มากๆ D-Max เป็นรุ่นที่แบบขายดีมากๆสำหรับตอนนี้นะคะ มีที่เท้าแขนด้วย นั่งสบายแน่นอนนะคะ เบาะผ้านุ่มๆ นั่งสบายนะคะ รถมือเดียวออกห้างต้องบอกก่อนว่าสำหรับรถคันนี้นะคะเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวก็เลยปล่อยรถมานะคะไมล์ก็จะน้อยนิดนึงนะคะไมล์วิ่ง 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะถือว่าคุ้มมากๆนะคะในราคา 675,000 บาท สภาพคือน้องๆป้ายแดงเลยกลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ โลโก้มาครบหมด มีกล้องถอยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ นี่ซูมให้ดูชัดๆเลยร่องรอยนะคะการใช้งานมองไม่เห็นเลยนะคะแทบไม่เห็นร่องรอยของการใช้งานเลยนะคะ นี่รถไม่ได้ใช้งานหนักเดิมๆช่วงล่างแน่นๆนะคะขับดีแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะโลโก้มาครบหมดสีขาวมุกเดิมๆทั้งคันนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยนะคะใครที่รอรุ่นนี้อยู่นะคะรีบโอนจองด่วนๆก่อนที่รถจะติดจองนะคะวันก่อนก็คือรีวิวรถไปนะคะไม่ถึง30นาทีลูกค้าโอนจองล็อกรถเลยนะคะเพราะว่ารถร้านเรามีลูกค้ารอค่อนข้างเยอะนะคะใครที่สนใจหารุ่นนี้อยู่นะคะรีบตัดสินใจเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียด ในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ150 แรงม้า เปิดมาเหมือนรถใหม่มากๆนะคะเพราะว่ารถคันนี้ก็ยังใหม่อยู่ด้วยนะคะ นี่เลยเดิมๆทั้งคันนะคะเครื่องเดิมแห้งไม่มีเยิ้มนะคะเปิดมาใหม่มากๆรอยมาร์กสีโรงงาน อยู่ครบทุกจุดนะคะ คานหน้าเดิมน็อตไม่มีขยับ นี่รอยมาร์กสีตามเครื่องนะคะก็อยู่ครบสวยสมบูรณ์ทุกอย่าง รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะเพจรถอยู่ครบนะคะ มาร์กสีโรงงาน คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะมีระบบ ABS มาให้พร้อมนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตฝากระโปรงเห็นชัดเจนนี่ ไมล์ 19,000 สภาพนี้นะคะ หายากมาก มาไวไปไวแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะใครที่สนใจ ทักมาด่วนๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรุ่นนี้นะคะย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ Isuzu D'max 1.9 ตัว Z นะคะตัว Stealth โฉมปี 2018 4 ประตูเกียร์แมนนวลคันนี้นะคะสีขาวมุกในราคา 675,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ลูกค้าอยากมาดูรถจริง มาทดลองขับพี่เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อหานุกได้เลย อยากดูรูปรถเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วย ใครที่กลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถมาได้เลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะ สนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะคะ ฝากลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆ มาใหม่นะคะ เดี๋ยวมารีวิวอัปเดต ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ